เห็นย้ายหมายแล้วครับ อยู่ริมห้วยครับมื้อนี้ บางหันไปทางในแล้ว คนงมหอยหลายโพดครับ นะครับ ผมสินั่งอยู่นี่ ข้างใน เดี๋ยวถ้ามาลุ้นนำกันครับ ครับผมก็มาจอบเบิ่งครับนี่ ข้างล่าง เพื่อปลาค่อปลาโดครับ อันนี้ นั่งอยู่ในฮ่มครับอันนี้ ข้างๆ ก็น้ำไหลครับ น้ำไหลลงออกมาจากทางพุ้น มาครับ มาลุ้นกันครับว่าสิได้โตบ่ สิมีโตมาให้ยิงบ่ครับมื้อนี้ สิได้ฉลองบ่ ผาใหม่ ว่างหันลูกปลาโดแล่นผ่านครับ โตส่ำ 2 นิ้วครับ เดี๋ยวนั่งเฝ้า ถ้าเบิ่งแม่มันก่อนครับ สิมีแม่มันมาบ่ นี่ก็ยังเงียบอยู่ครับ ครึ่งชั่วโมงแล้วครับ เห็นลูกปลาโดแล่นผ่านตัวเดียวเอง มาเดี๋ยวเฝ้ากันต่อครับ เรียบร้อยครับ ปลาค่อครับ เดี๋ยวลงไปเอาดีกว่า อู้อู้ สั่นอยู่ครับ สั่นอยู่ ใส่งามอยู่ครับ นี่ มันหมานครับ นี่ครับผม ทะลุเลยครับ เกือบโลครับตัวนี้ ครับ มาครับเปิดผาไหมครับ ผม เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับ แกะลูกดอกก่อนครับ แกะยากครับ เสียงคือจังปลาเขาไม่ก็ครับ ครับแกะเรียบร้อยครับ ใส่ถุงครับ ครับเรียบร้อยครับ ครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับ สิมาอีกบ่ ครับเมื่อกี้นี่ครับปิดเครื่องสูบน้ำข้าวหนึ่งครับ ปลาเข้ามาเลยครับ มันก็เป็นโฮมครับ เป็นโฮมอยู่กลาง ปลาก็สิเข้าดีอยู่ครับมันนี่ มาครับ รอกันต่อ ครับโอเคครับ ขึ้นเลยแล้วครับ ถือว่าไม้ดีครับมันนี่ โฮมเบิดมือครับ พุ่น ก็ได้ยินเสียงปลาตีน้ำทั้งพุ่นครับ บ่ปลาค่อกับปลาดูครับ เดี๋ยวสินั่งเฝ้า เพื่อมันสิเข้ามานี่ มา ตาลุ้นนำกันครับพี่น้อง สิได้เพิ่มบ่ โอ้ย บ่โดนครับ อู้ยเสียงดังตุ๊บว่างั้นครับ เสียดายอยู่ครับ ผมว่าแม่นแต่โดนครับ เสียงดังตุ๊บว่างั้น เสียดายครับ มาเอาไหมครับ พี่น้องครับ ผมเปิดเบิ่งกล้องตัวนี้แล้วครับ มีปัญหาครับ เวลายิง มันสะเทือนครับ สะเทือนแล้วที่นี่ คือจังมันช็อตมันอิหยังของมันนี่ครับ มันดังแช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 เสียง โอ้อุตส่าห์บันทึก ภาพยิงปลาได้ เดี๋ยวผมสิลอง เอามือถือครับ มือถือมาใส่แทนนี่ ลองเบิ่งครับ ครับ ได้เปลี่ยนแล้วครับ เอามือถือครับใส่แทนครับ กล้องตัวนี้ก็ ราคา300กว่าบาทครับ มันสั่นนำนะครับข้างในจักมันสั่นอหย่างของมันครับ พอบันทึกไป โอ้ยเป็นไร่ต่างเลยครับวันนี้ ต้องไปแกะเบิ่งครับว่ามันดังหยังอยู่ข้างในครับ นี่ครับมันดังเลย มาครับเฝ้าโต๊ะครับ สิได้ ผมก็ฝากพี่ๆนาๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้ด้วยครับ พอดีผมเพิ่งหัดยิงใหม่ครับ มือใหม่ มีหยังแนะนำกันเข้ามาได้ครับ นี่เพิ่งหัดใหม่ทั้งเบิดครับลูกดอกก็เฮ็ดเองครับเชื่อม มุนอุยปุยเบิด ก็จะได้ยิงครับ ครับผม ตอนนี้ก็เงียบแล้วครับ ก็แว่นสองอันเลยครับ อันนี้สีเหลืองครับ นี่สีดำ เป็นทรงไหนเนาะครับเนี่ย เงียบเลยครับ เงียบโดนเติบ ตั้งแต่ยิงได้โตปลาค่อ แต่ก็ยังสินั่งเฝ้าต่ออยู่ครับ เผื่อบักไล่เขาครับ มา ถ้ามาลุ้นนำกันครับ ฝากพี่ๆ น้าๆ กดไลค์กดติดตามให้แหน่เด้อครับ ครับ เงียบแล้วครับ นี่ เดี๋ยวผมสิย้ายมันนี่ไปพู้นครับ กอไผ่ ไปนั่งเบิ่งอยู่พู้นจักคราวกันครับ นี่ครับ มีปล่องลงไปอยู่ แต่กันว่าผมยิงแล้ว ผมสิเอามันได้บ่ เบิ่งครับ สภาพไม้ ฮกครับ จะมีโตแน่นอนครับมัน เพราะแต่ก่อนผมสิขึ้นยิงทางพุ้นครับ พุ้นทางพุ้นมา ข้ามมาทางพี้ แต่ก็ยิงบ่ถึงคือเก่าครับ ครับ ผมกะ ตอนนี้เดี๋ยวกลับเลยดีกว่าครับ กะนี่ครับ ปลาค่อครับ น่าสิเกือบๆ โลแล้วครับ ตัวนี้ กับผาไม้ครับ นี่ครับ เฮ็ดเองเลยครับ เฮ็ดหาครับนี่ จนได้มาแบบนี้นะครับ ครับ ครับ พี่น้องท่านใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยเด้อครับ ผมก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ